ไม่ให้ซุ้มให้เสียงกันเลย
โอ้โห ลีลาเมื่อกี้นี้ติดใจมากๆเลย
ครับ
ใช่งานดีมีคุณภาพนะคะลงต่ำก็ได้
ครับผมผม
ค่ะขออนุญาตนะคะ
จริงๆลงต่ำก็ลงบ่อยครับผม เพราะเป็นคนอยู่ที่ต่ำๆอยู่แล้วครับผม
ขออนุญาตเหรอได้ใช่ไหมคะ
งั้นตั้มบอกให้อยู่กับเมจินมากเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
เมจินตัวไม่สูงมาก
โอ้ยเพราะว่าเป็นแบบเป็นขนาดแบบพกพา
เออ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 
ใช่
เออชอบไหมล่ะ
ผู้ชายอย่างนี้เขาชอบผู้หญิงเล็กกระทัดรัดครับผม
ใช่อะไรเล็กคะ
อ๋อจริงเหรอ
ตัวเล็กตัวเล็ก
อ๋อ
โอ้
อ้าวงั้นยาวๆใหญ่ๆอย่างพี่ก็หมดสิทธิ์นะสิ
เอ่อเดี๋ยวผมหิ้วไปด้วยนะครับผมหิ้วได้หลายหลายแบบ
อ๋อโอเค
ตั้มอยู่โอเคใช่ไหมอ่ะ
โอเคมากตอนนี้
การหายใจคงที่
คุยอะไรกันไปก่อนครับผม
โอเคนะคะก่อนที่จะหายใจทางเหงือกเมื่อกี้นี้นะคะเดี๋ยวมีของรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยแดนเซอร์กิตติมศักดิ์มาจากไหนคะ
ค่ะ ค่ะ จากบ้านค่ะใช่ใช่ใช่
มาจากชลบุรี ซ้อมเต้นมากี่ปีคะขึ้นมาเต้นท่าเมื่อกี้นี้
ประมาณสามวีเมื่อสักครู่นี้เห็น step ไปนะคะ
โอ้โห มีความพริ้วไหวมาก
อย่าพูดแต่หายใจก่อนพี่เข้าใจ
โอ้โหพี่เข้าใจ
อาจจะบอกว่าอันนี้เขาแดนเซอร์ประจำตัวผมนะ
อ๋อประจำตัวเลย
ส่วนใหญ่ก็จะไปตามงานอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาเต้นด้วย
อ๋อส่วนมากจะเป็นงานบวชงานวัดงานกฐินเนาะ
จ้างด้วยอาหารประเภทไหนคะ
ไม่ใช่หรอ
อะไรนะฮะ
จ้างด้วยอาหารประเภทไหนคะแช่แข็งหรือว่า
โอ้จ้า ด้วยหัวใจล้วนๆเลยครับผมวันนี้
น่ารักขนาดนี้เดี๋ยวมีของรางวัลพิเศษมอบให้ละกันนะคะเดี๋ยวให้ตั้มเป็นคนมอบละกันเนาะนี่น้องหมีพร้อมลายเซ็นของตั้ม
ใช่ค่ะนะคะ เย้
ให้ไปเลยนะคะขึ้นมาร่วมสนุก
เฮ้ย
โอ๊ยถ้าจะเป็นแบบนี้ นะคะโอ้ตั้มตั้มอุ้ยตั้มตั้มหมีตกอ่ะต้องมีการจูบหมีสักนิดนึง
Sorry เบเบ้เออเออเออ ถูกต้องนะคะ
หมีอาจจะเปียกบ้างต้องขออภัยแทนตั้มด้วย
โอ้เปียกกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
นะคะเอามองไปเลยโอ้โห
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สุดยอดเลยนะคะรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยที่ได้มามอบความสุขให้กับชาวเมืองไทยประกันชีวิตในครั้งนี้
รู้สึกดีนะฮะแล้วก็มีความสุขและตัวเราเองก็เป็นแบบว่าทำประกันกับเมืองไทยประกันชีวิตอยู่แล้วแล้ววันนี้เนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวจะหาว่าโม้นี่บัตรประจำตัวของตั้มค่ะคุณวราวุธนี่
เวลามัน เออ
เป็นลูกค้าจริงๆ
ถูกต้อง
นามสกุลเดียวกับพี่เลย
อะไรคะ
ใช่ป่ะ
จะใช้นามสกุลเดียวพี่ได้ไงโพยิ้ม
อ่าอย่าซีซัวพูดนะผมเอาจริงนะครับผม
สรุปแล้วสืบยอดกันไปเมจินก็คือน้าตั้มนี่เองนะคะเออเออเป็นน้องของคุณแม่
เออนี่นะนี่ของเขาจริงๆนะ
ครับผม
ใช่
คุณนะคะก็มีชื่อเสียงเรียงนามนะคะเพียบพร้อม
นะคะ
ครับ
เลยนี่คือเอาไปสะสมแลก point อะไรได้นะ
ชานี่กะสะสมไปต่างประเทศอย่างที่บอกครับผม
ค่ะ
อยากไปทุบหน้าที่เกาหลีมีแบบว่า
อืม
ค่ะ
อะไรที่แบบมีเกี่ยว
เดี๋ยว เขามีแต่ว่าทัวร์สอนแต่ว่าแต่งหน้าแต่ทัวร์ทุบหน้านี่ยังไม่มี
แต่งเอาแต่งหน้าก็ได้ครับผมแต่งหน้าก็ได้
โอ้โอ้โอ้ถ้าทุบหน้าพี่ต้องไปก่อน
มีแบบสอนพวกอุดหนังหน้าไหมอุด
อุดหนังหน้า
ใช้ดินน้ำมันไหมเอาดินน้ำมันหรือว่าปูนขาวหยอดไหมลูก
ไม่ใช่หอยหลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นมาเรายังคุยกันดีๆ
ไม่ได้
โอ้โอ้โอ้เป็นมิตรกันเมื่อกี้นี้
อยู่ ใช่เออ
นะคะก็
ขอโทษอยากแทะเลมเด็กนะคะ
คือพอเป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยกิจกรรมแห่งความสุขเขาก็จะมีเยอะผ่านบัตรเมืองไทยสมัยคลับใบนี้
ค่ะ
ครับ
นะคะตั้มก็การันตีแล้วก็ confirm แล้วด้วย
ถูกต้อง
ใช่ครับผม
เนาะอ่ะตอนนี้ยังมีตุ๊กตาหมีอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวเราให้ตั้มแจกดีกว่านะคะตั้มเองก็เป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตก็เลยมีบัตรเมืองไทยสมัยคลับดังนั้นอีกหนึ่งคนค่ะที่มีบัตรเมืองไทยสมัยคลับแสดงบัตรของคุณเลยเดี๋ยวให้ตุ๊กตาหมีพร้อมลายเซ็นตั้มไปเลย
อีกหนึ่งตัว ถูกต้อง ใครมีฮะ
มีหรือเปล่าคะ
ต้องเปล่า ยกมาชูมา
มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะหน้าตาเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้รีบโชว์ขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาค่ะ
ไม่งั้นจะให้แม่ส่งอีเมลมาจากบ้านชูมา
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
ชูมา
ทางด้านไหนกำลังเปิดกำลังเปิดกระเป๋าทางด้านนี้ทางด้านนี้
บัตรสมัคร ลูกค้าในบูธของเราก็ได้นะคะที่ได้เสีย
นี่มาแล้ว
มาแล้วเชิญขึ้นมาครับบนเวทีเลยฮะ
ค่ะเจ้าของบัตร
เชิญเลยครับ
มาเลยค่ะ
ขยับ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 เข้ามาสิเฮ้เธอแทรกก็แทรกโอ้ยดูเขาจะ
แค่
ต้องเปลี่ยนเพลงแล้วแหละถอยห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแหละแล้ว
เอาไปเลย
โอ้โหต้องถอดเสื้อถอดผ้ากันเลยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาต้องมีการแบบว่าพลางตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นลูกค้าของเรานี่เองหนึ่งคนแรกนะคะถูกต้อง
อื มเหมือนกันเลยอ่ะโอเครับหมีไปเลยครับ
อ่ะปรบมือหน่อย
ขอบคุณครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะซึ่งแน่นอนตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วนะคะตั้มมีอะไร
ครับ
ค่ะ
อยากจะฝากแฟนๆไหมเอ่ย
ก็ ฝากทุกคนนะครับผมต้องบอกว่าเมืองไทยประกันชีวิตนั้น ถ้าถ้าถ้ากับเดอะสตาร์นะ
มองหน้าพี่เลยจะได้
ค่ะ
ถ้ากับเดอะสตาร์เนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามีพระคุณอย่างสูงมากไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไหนๆหรือว่าการแข่งขันเดอะสตาร์เมืองไทยประกันชีวิตก็สนับสนุนหมดและก็ยังแบบว่ามีอะไรดีๆให้กับคนไทยอีกมากมายเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้มาทำประกันกับเมืองไทยประกัน
ค่ะ
โอ้โห
ชีวิตจริงๆแล้วก็ ในส่วนเนี่ย เมืองไทยสมายคลับเนี่ย
บัตรเมืองไทยสมัยค่ะค่ะ
ก็จะให้แบบว่า ให้คุณรับสิทธิ์อย่างสะสมแต้มเนี้ยวันนี้ผมได้เก้าสิบสามแต้มแล้วนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
เก้าสิบสามนี่ขอบัฟเลยฮะ
โหตั้ม น้อยมากมากแบบเทียบกับพี่พี่ประมาณสี่ห้าร้อยแค่นั้นเองอ่ะ
เออ
เออเออเนี่ยก็แข่งกันสะสมได้
สู้กันสู้กัน
สู้กันแล้วจะได้รับสิทธิ์ดีๆครับ
ฝากผลงานอีกนิดนึงแล้ว
ก็ผลงานก็ฝากติดตามรายการสี่โพดำนะครับผมทุกคืนวันอาทิตย์สองทุ่มตรงนะฮะทางช่องวัน เอช ดี นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีรายการอื่นๆตามมายังไงก็เปิดช่องวันรอไว้เดี๋ยวเจอผมแน่นอน
โอเค
ครับ
นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตั้มวราวุธ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะใครที่ได้คูปองถ่ายรูปกับตั้ม
เขาลงว่ายังไม่ได้ฉี่เลยเหงื่อออกออกมาเป็นเหงื่อหมดแล้วอะดูดิ ดูหน้าดิ พี่พี่ลีพี่ดาวคะไอยพี่ก้อยคะ พี่ก้อยคะไม่มาถ่ายข้างล่างอะ เดี๋ยวอะค่ะ ถ่ายรูปมาแล้วแค่นี้นะ ปวดท้องมาก
ไปรอที่ไหน
เราทักทาย
คิดถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมีบัตรขึ้นไปถ่าย บอกหัวดื้อไง ตกลงหัวดื้อไหมเนี่ย อ๋อน้องเขาไม่รู้
อ๋อต่อคิวตรงนู้น
น้องน้องเขาไม่รู้ว่า
ไปต่อคิวไปต่อ
เป็นบัตรอะค่ะ
ว่าไปเช่า
ถ่ายรูปลง
ไม่ได้ครับเดี๋ยวถ่ายถ่ายด้านบนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
มามาถ่ายหน่อยตั้ม
ให้ป้าตาถ่าย เอาเข้าไปเร็วถ่าย มา พูดแบบนี้
เชียร์ ไม่ไม่ถ่าย ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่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 บ้านเราปะ